สวัสดีค่ะสำหรับงานในวันนี้เราจะพากันไปดูงาน ปิดผิวนะคะ ชิ้นงานสำหรับไปติดตั้งใน Exhibition หนึ่ง เริ่มด้วยการแบ่งฟิล์มออกเป็น 4 ชิ้นนะคะ ชิ้นละ 30 เซน หน้าฟิล์มจะกว้าง 1.22 เมตรนะคะ เราจะเห็นว่าด้านหลังของฟิล์มจะมีตารางแบบนี้ให้เราตัด ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยจะมี texture ตัวที่เราเห็นจะเป็นกระดาษ liner ตัวฟิล์มเขาจะมีกาวในตัวนะคะ นี่แบ่งเป็นชิ้นแบบนี้ ชิ้นงาน 1 ชิ้นเนี่ยทางช่างจะเก็บผิว หน้างานนะคะ ให้เรียบด้วยกระดาษทรายก่อน ชิ้นงาน 1 ชิ้นจะ ติดฟิล์ม ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน เริ่มจากชิ้นตรงกลางก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราจะ วัดให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ล็อกทั้งสองด้าน หลังจากล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพับกระดาษ liner ด้านหลังนะคะ แล้วก็เอาตัวฟิล์มรีดลงไป ตัวนี้จะเป็นไม้อัดนะคะขึ้นโครงมาขึ้นรูปมา เป็นระแนง ขนาดใหญ่เลยนะคะ ยาวประมาณเกือบ 6 เมตรได้ 5.9 เมตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวเฮล่าขนแกะนะคะที่รีดขนแกะเนี่ย รีดลงไปเลย แล้วก็พร้อมกับมืออีกด้านหนึ่ง มืออีกข้างหนึ่งก็ลอกกระดาษ liner ด้านหลังนะคะ จะเห็นว่าตัวฟิล์มเขาจะมีกาวในตัวเวลาเรารีดลงไปเนี่ยเขาก็จะแนบติดกับตัวผิวงานไปเลย หลังจากติดเรียบร้อยแล้ว วิธีการก็คือจะใช้ตัวที่รีดสามเหลี่ยมเมื่อสักครู่นะคะ รีดลงไปในร่อง ส่วนเกินก็จะกรีดทิ้งนะคะ อันนี้ด้านบนจะไม่ได้ใช้เราจะไม่ได้หุ้มโดยรอบ จะเห็นว่าตัวฟิล์มมี texture ของเขานะคะ วิธีการรีดสันก็คือใช้ถุงมือนะคะลูบลงไปแบบนี้ได้เลย ตัวฟิล์มจะขึ้นสัน ตามความคมชัดของตัวไม้เลยนะคะ ถ้าเราขึ้นงานไม้ไว้ เรียบร้อยเนี่ย ตัวฟิล์มก็จะแนบสนิทไปกับตัวชิ้นงานเลย ความหนาของฟิล์มจะอยู่ที่ประมาณ 0.2 นะคะมิลลิเมตร มีกาวในตัวแล้วก็มี texture แล้วแต่ว่าเป็นไม้ชนิดไหน อันนี้ก็จะรีดฟิล์มลงไปในร่อง ทำทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกัน ล็อก ให้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ อันนี้จะ เผื่อ ไปทางด้านซ้ายมือมากหน่อย ใช้ที่รีด ขนแกะนะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ดึงกระดาษ liner ค่อยๆลอกแบบนี้ จะเห็นว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีน้องช่างเนี่ย จับไว้ให้นะคะ อันนี้เป็น texture ของตัวไม้ ตัวฟิล์มจะเป็นงานพิมพ์นะคะ PVC พิมพ์ลาย แล้วแต่ว่าเป็นลายอะไร แล้วก็เคลือบฟิล์มใสด้านบน จากนั้นก็ทำ emboss ด้านบนเพื่อให้มีผิวสัมผัสของแต่ละประเภทของเนื้อไม้ งานเรียบร้อยแล้ว งานค่อนข้างเร็วนะคะตัวนี้ ติดไม่นานค่ะ เก็บผิวให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่นานที่สุดน่าจะเป็นขั้นตอนการประกอบรูปขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวเก็บผิวเรียบ หลังจากเก็บผิวเรียบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะติดไม่นาน อันนี้เป็นชิ้นงานต่อไปนะคะ ชิ้นงานเปล่าก็จะเป็นแบบนี้เลย เราจะไม่ปิดด้านหลังนะคะ ปิดเฉพาะด้านหน้าแล้วหุ้มไปด้านหลังนิดหน่อย น้องก็จะเริ่มทำงานชิ้นต่อไป ตอนที่ติดงานอยู่เนี่ยฝนตกพอดี เราจะเห็นว่าตัวฟิล์มเนี่ยเขากันน้ำ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สะสมแบคทีเรียและไม่ก่อให้เกิดเชื้อรา จะเห็นว่าเป็นหยดน้ำฝนอยู่ด้านบนเลย เราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ ตัวฟิล์มจะกันน้ำ 100% แล้วก็ทนความร้อนได้ 90-100 องศา นี่ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว